ชาวจีน 2 คนถูกตั้งข้อหาหลอกลวงเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลที่เรียกว่าการหลอกหมูขึ้นเขียง
Two Chinese nationals charged in a
พวกเขาถูกกล่าวหาว่าใช้การหลอกลวงดังกล่าว เพื่อฟอกเงินมากกว่า 73 ล้านดอลลาร์ ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนถูกระบุตัวว่า คือดาเรน หลี่ ซึ่งเป็นพลเมืองสองสัญชาติคือประเทศจีน ประเทศเซนต์คิตและเนวิส กับอีกคน จางยี่เฉิง พลเมืองจีนและอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนีย ทั้งสองถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการหลอกลวงซึ่งเรียกว่าการหลอกหมูขึ้นเขียง มันเกี่ยวข้องกับนักต้มตุ๋นที่สร้างความสัมพันธ์ทำให้เหยื่อไว้วางใจ ก่อนที่จะชักชวนให้พวกเขาลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลซึ่งหลอกลวง แล้วนักต้มตุ๋นก็ตัดการติดต่อสื่อสารกับเหยื่อและหลบหนีไปพร้อมกับเงินลงทุน อาชญากรค้นหาผู้ที่อาจเป็นเหยื่อโดยใช้แอปหาคู่และสื่อสังคมออนไลน์ จำเลยทั้งสองถูกกล่าวหาว่าได้บริหารองค์กรระหว่างประเทศ โดยสั่งให้ผู้สมรู้ร่วมคิดเปิดบัญชีในสหรัฐในนามของบริษัทเชลหลายสิบแห่ง จำเลยดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2564 จนถึงเมษายนปีนี้